นักขัตย์ย่ขาพูตานังปะปะฆ่าหาวิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัทเวนักขัตย์ย่ขาพูตานังปะปะฆ่าหาวิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตาวาเตสังอุปัทเวนักขัตย์ย่ขาพูตานังปะปะฆ่าหาวิวารนาปริตาสานุภาเวนะหันตหันตาวาเตสังอุปัทเทเวสาธุบทที่ส6ห พระเทกรัตาคาถาอติอติตางนานะวาข่ามเมืยหนปะติกลางขาอนณาคาตางบุคคลไม่คมหนึ่งสิงที่ล่วงไปแล้วไม่คนรมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตามปะฮีนันตางอับอับปัดตันจากอนณาคาตางสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นเป็นอันลาบไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงเป็นอันยังไม่ถึงปัจจุปัน,นันจะโยธรรม,มังกัตดตถาตถาวิปัสสติ อาสังฮีรังอาสังขุปปังตังวิทามะนุภรูหายเยก็บุคคลได้เห็นทมปัจจุบันไม่งอนเงียนไม่่อนแคลนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้น,นเนื้อให้ปุโปรงเถิดอัจเชวะกัดจามาตับปังโกชัญญามารานาังสุวพึงทำความเสียเสียว,วันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นาหีโนสังฆารันเตน่ามหาเสเนน่ามัจจุนาเพาะว่าความผิดเพี้ยงกับมัจจุราชผู้มีแสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงองโหรัต,ตะมะตันทิต,ตังตังเวพาเทกรัตโตติสันโตอาจิเคตอาจิขคาเตมุนีติ ถ้มูนี้ผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีความปกติเป็นอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคานทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแปยว,ว่าผู้มีลาตีหนึ่งดประการด้วยฉด้วยประการชนนี้แลสาทุบทที่สิบเจ็ดอภินหาปัจจะเวขาหน้าปะทะชาราธรรมามะหิชารังอนาตีตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงค้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธรรมมะหิมะ พยาธิทิงอานาตีตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาร่าธรรมามหินมาร่ารังอนาตีตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วงพ้นความตายไปไม่ได้สเพหีเมพีเยหิมานาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้น เป็นสิ่งต่างๆคือว่าจะต้องได้พัดภาคจากของรักของเจริญใจทั้งสิ้นกรรมมัสสะกรรมมัมไมหิตมัมมาทายาทากรมยโยนี้กรรมมพันธุกรรมมปฏิรัสรนาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่อึงอาศัยยังกรรมมังกริสามิกรยานางังวาปะปะกังวาตะสาวายาธาภาวิสามิ เราจะทํากรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราอยากเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลกรรมนั้นสืบไปอมวังอมเหหิปะพินหังปะจะเวขิตับพังเราทั้งหลายคนพิจารณาอย่างนี้ทุกวัน,ท,วนทุกวันเทินสาธุบทที่สิบแปดพมวิหารภาวนาเมตตหญ่เอวเมสุกังเอวังสมัยงังพระวาสาวัตถียังวิหาราติเชตวะเชตาวะาเน อนาถะปีนาที่กัสอารามีตตาระโขภควาพิขูอามาเตสีพิขเวพิขาวติอพันเตติเตพิขูภาภาวโตวปัจจโสสุภาควาเอตัทาโวจะเมตายาพิขเวเจโตวิมุตติยาอาเสววิตายาวิภาวิตายะ พาหุรีกตายะยานีกตาญะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตตายะสุสุสาราทาเเอกาทสสานีสังสาปฏิกัางขาอัตเตเมเอกาเเอกาทสะสุขังสุปฏิสุขังปฏิพูชาติหน้าปาปะกัางสุปีนางปัสสติ มนุษย์สานางปิโยโหติอามนุษย์สานางปิโยโหติเทวตารักขันตินาสาอักขิวาวิสังวาสัทังวากะกามติตุวาทังกิตติสมาธิญาติสุมาวันโนวิปัสสีทติอสัมมุรังโหการังกโรติอุตาริงอุปาวิชชสันโตภารมารกูปะโคโหติเมตายาพิขเวเจโตวิมุติมิวติยา อาเสวิตายะภาวิตายะพา,าหุริกตายะยานิกตายะวัตถุกตายะอนุทิตายะปาริจิตายะสุสามารทายะอิเมเอกาทัสสาที่สังสาปฏิกัางขาอธิอนโนโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติอธ,อธิโอทิโสภรนาเมตตาเจโตวิมุตติอถิทิสาภรนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหะากาเรหี อนทิโสภาระาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหหีอทิโสภาระนาเมตตาเจโตวิมุตติกติหาการหีที่สาภาระนาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหาการีหีอโนทิโสภาระนาเมตตาเจโตวิมุตติสัตสัตหาการีหีอทิโสภาระนาเมตตาเจโตวิมุตติท่าสหาการีหีที่สาภาระาเเมตตาเจโตวิมุตติ กตาเมหิปัญจาหากาเรหิอโนทิโสภารณาเมตตาเจโตวิมุตติสเพสตาเวราพยาปชานิฆาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปะนาเวราพยาปชานิคาสุขีตานังปาริหาราตุสัพเพภูตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปาริหาราตุสัพเพปุคราเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตานังปาริหาราตุสัพเพอตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปาริหารนตุอิเมหิปัญจะปัญจะหาการหิโอทิโสภาณะเมตตาเจโตวิมุติกตะเมหิสัตตาหาการหิโอทิโสภาณะเมตตาเจโตวิมุติ สภายิธิโยเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพปูรัตปุริสาอเวราพยาปัชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพออริยาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพอนาิยาเวลาพยาปัญชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพเทวาเวลาพยาปัญชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสเพอนุสาเวลาพยาปัญชา นี้ค่ะสุขีตานังแปริหารัต่งสเพวินิปติกาเวลาพญาัชานี่ค่ะสุขีตานังแปริหารดัตุอิเมหิตสตถาการหิโอทิโสภารณาเมตตาเจตวมุวิมุตติกตะเมหิทัสสากาเรหิที่สาวภาณาเมตตาเจตวิมุตติสเพปุรัตถิมญาติที่สายาตสตาเวลาพญาปชานี่ค่ะสุขีตานังปริหารดัุ่ สัเพปัจฉิมายาที่สายาสตาเวลาพยาปชานิคาสุขีตารังปริหารันตุสัพเพอุตารยาที่สายาสตาเวลาพยาปัชาอานิคาสุกขีตารังปริหารันตุสัพเพทขินยาที่สายาสตาเวลาพยาปัชาอานิคาสุขีตาังปริหารันตูสัพเพปุรัติมายานุที่สายาสตาเวลาพยาปัชาอานิคาสุขีตาังปริหารันตูสัเพปัจฉิมายานุที่สายาสตาเวลาพยาปัชาอานิคาสุขีตารังปริหารันตุสัพเพอุตารยานุที่สายาสตาเวลาพยาปชา อนิคาะสุขีตารังปริหารตนตุสเพทขขีนยาณุที่สายาสตาเวลาพยาปชาอนิคารสุขีตารังปริหารันตุสเพเหตุี่มายะที่สยาสตาเวลาพยาปชาอนิคาะสุขีตารังปริหารตุสเพอุปาริมายะที่สยาสตาเวลาพยาปชาอนิคาะสุขีตารังปริหารัตุสเพปุรัติมายะที่สยาปนาเวลาพยาปชาอนิคาะสุขีตารังปริหารตุสเพทปุรัิายะที่สายยาปนาเวลาพยา อรนนา้คอนิคาสุขีตารางปริหารัตุสะเพศขีนายาทีสายปนาเวลาพยาปัะชานนิคาสุขีตารางปริหาราตุ ัพเพปุราถิมายานุทิสยาปนาเวลาพยาปชาณิ่า <t> สุขีตระังปริหารตุสัพเพปฏิถิมายานนทิสยาปนาเวลาพยาปชาณิ่าสุขีตระังปริหารตุสัพเพอุตรายานนทิสยาปนาเวลาพยาปชาณิฆาสุขีตระังปริหารตุสเพทขีนายานนทิสัยอนุทิสายาปนาเวลาพยาปชาณิฆาสุขีตระังปริหารตุสเพเหตุที่มายาที่สยาปนาเวลาพยาปชาณิ่าสุขีตระังปริหารตุสเพอุปาริมายาที่สยาปนาเวลาพยาปชา อนิคาสุขีตารังปริหารันตุสเพปุระถิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาบชาอนิคาสุขีตารังปริหารันตุสเพปปชิมายาทิสายาภูตาเวลาพยาบชาอนิคาสุขีตารังปริหารันตุสเพอุตราญาทิสายาภูตาเวลาพยาบชาอนิคาสุขีตารังปริหารันตุสเพทักขี่นายาณุ ที่สายยาพูตาเวลาพยาปัชาอนิคาสุขีอตานังปริหารันตุสภเพปุระถิมยานุที่สายยาพูตาเวลาพยาปัชชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสภเพปชระิมยานุที่สายยาพูตาเวลาพยาปัชาอนิคาสุขีตานังปริหารันตุสภเพอุตารยานุที่สายยาพูตาเวลาพยาปัชชาอนิค่าสุขีตานังปริหารันตุสภ ถ้าข no ี اغ, ่นายาดูที่สายยาพูตาเวลาพะยาปัญชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสะเพเหติที่มายาที่สายยาพูตาเวลาพะยาปัญชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสะเพอุปาริมายาที่สายยาพูตาเวลาพะยาปัญชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสะเพปุปราชิมายาที่สายยาบุคขาเวลาพะยาปัญชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสะเพอปฏิมายาที่สายยาบุคขาเวลาพะยาปัญชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสะเพอุตระยะที่สายยาบุคขาเวลาพยาปชาอานิคา สุขีตานังวาริหารันตูสัพเพท่าขีนายาที่สายยะบุคราเวลาพยาบัญชานี้ค่ะสุขีตานังวาริหารันตูสัพเพปุรัถิมยานุที่สายยะบุคราเวลาพยาบัญชานี้คะสุขีตานังวาริหารันตูสัพเพปัติมญานุที่สายยะบุคราเวลาพยาบัญชานี้ค่ะสุขีตานังวาริหารันตุสัพเพอุตตรายานุที่สายยะบุคราเวลาพยาบัญชานี้ค่ะสุขีตานังวาริหารันตุ ส ais, ัพเพทักขีนายาโนทิ่สายญาบุคลาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตานังปริหาราตุสัพเพเหติมายะที่สายญาบุคลาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตานังปริหาราตุสัพเพอุปาริมายะที่สายญาบุคลาเวลาพยาปัชานิคาสุขีตานังปริหาราตุสัพเพ ภูราติมายาที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตารังปริหารันตุสเพปติมายาที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตารังปริหารันตุสเพปอุตารยะที่สายะอัตตภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาณิคาสุขีตารังปริหารันตุสเพทักขีนายาที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชา อนิคาสุขีอัตาน,นังปาริหานันทุสเพปุรัติมยานุทีสายอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพระยาปชาอนิคารสุขีอัตานังปาริหานันทุสเพภุริมยานุทีสายอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปาริหานันทุสเพอุตารญานุทีสายอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาพระยาปัชา อน้คาสุขีตานังปาริหารันตุตเปธะขีนญานุทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชาอันิคาสุขีตานังปาริหารันตุตเพธเหตุทิมายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชาอนิคาสุขีตานังปาริหารันตุตเพอุปาริมายาทิสายะอัตตาภาวะปริยาปนาเวลาปริยาปชาอัน้คาสุคีตานังปาริหารันตุตพา ปุรัถิมยญาที่สายะอิทิโยเวลาพยาประชานิคาสุขีตานังปริหารัตุสภาปัจฉิมยญาที่สายะอิทิโยเวลาพยาประชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสภาอุตตรยาที่สายะอิทิโยเอเวลาพยาประชานิคาสุขีตานังปริหารตุสภาทักขีณาญที่สายะอิทิโยเวลาพยาประชาอนิคาสุขีตานังปริหารัตุสภา ภุรัติมายานุทิสายายอิทิโยเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตานังพริหารตันสุสภาปัจจิมายานุทิสายายอิทิโยเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตานังพริหารตันสุสภาอุตรย่างนุติสายายอิทิโยเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตานังพริหารตันสุสภาท่าขีนาย่างนุติสายายอิทิโยเวลาพยาประชานิค่ะสุขีตานังพริหารตันสุสภาเหตุที่มายาทีสายายอิทิโยเวลาพยาประชา นี่ค่ะสุขีตานังปาริหารันตุสภะอุปาลิมาญาติที่สายญาติทิโยเวลาพยาปชาตินี่ค่ะสุขีตานังปาริหารันตุสภพปุราตถิมาญาติที่สายญาปรุป Arrow, ragt, ปร,ริสาเวลาพยาปชาตินี wow. ่ค่ะสุขีตานังปาริหารันตุสภพปฏิมาญาติที่สายญาปุริสาเวลาพยาปชาตินี่ค่ะสุขีตานังปาริหารันตุสภพอุตารญาติที่สายญาปุริสาเวลาพยาปชาตินี่ค่ะสุขีตานังปาริหารันตุสภพท้าขีณาญาติที่สายญา ปุริษาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัเพปุระถิมายะอนุทิสายาภริษาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัเพัปชิมายะนุทิสายาภริษาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัเพอุตระญนุทิสายาภริษาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุสัเพทัาขีนะอนุทิสายาภริษาเวลาพยาปชานิคาสุขีตานังปริหารันตุ สภเหตุที่มายาติสายะปุริษาเวลาพยาปช,ชานี้ค่ะสุขีตนานังปาริหาตัณตเภอุปาเมาญาติสายะปุริษาเวลาพยาปชะอันนี้ค่ะสุขีตนานังวาริหาตัณฑ สัพเพปุรัตถิมายาทิสายญาหา ر ยาเวราพยาปัชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสัพเพปัตถิมายาทิสายญาหา ر ยาเวราพยาปัชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสัพเพอุตตรายาทิสายญาหา ر ยาเวราพยาปัชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสัพเพท่าขี่นายาทิสายญาอริยาเวราพยาปัชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายญาหา ر ยาเวราพยาปัชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุตเปัิิมยานุท ทียาอริยาเวลาพยาปชานิค้าสุขีตานังปาริหารัตุสเพอุตรายะอนุที่สายาอาริยาเวลาพยาปชานิค้าสุขีตานังปาริหารัตุสเพทักขีนญาุที่สายาอาริยาเวลาพยาปชานิค่าสุขีตานังปาริหารันตุสเพอเหติมายะที่สายาอริยาเวลาพยาปชาอัน้ค้ะสุขีตานังปาริหารันตุสเพอุปาริมายะที่สายาอริยาเวลาพยาปชา อนิคาสุขีอตานังปาริหารันตุสัพเพปุระถิมายาที่สายยาณรินาริยาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอตานังปาริหารันตุสัพเพปชีมายาที่สายญาณริยาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอตานังปาริหารันตุสัพเพอุตารยาที่สายญาณริยาเวลาพยาปชาอนิคาสุขีอตานังปาริหารันตุสัพเพทัคขีนายาที่สายญาณริยาเวลาพยาปชา อานิคาสุขียตานังปาริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายานุทิสายานาริยาเวราวิยาปชานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสัพเพปชิมายาอนุทิสายานาริยาเวราวิยาปชานิคาสุขีตานังปาริหารัตตุสัพเพอุตารยอนุทิสายาอนาริยาเวราวิยาปชานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสัพเพรักขีนายอนุทิสยาอนาริยาเวราวิยาปชาอานิคาสุขีตานังปาริหารันตุสัพเพเหตุที่มายาทิสายานาริยาเวราวิยาปชาอานิคาสุข <Pedro> <st ee achte lerin> ีย <mirror> ต <smooth> <rain> <hai> นางพาริหาราตุสเพอุปาริมาญาทิสายานาริยาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตานังพาริหาราตุสเพปุราถิมาญาทิสายาเทวาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตานังพาริหารตุสภพปุราิมาญาทิสายาเทวาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตานังพาริหาราตุสเพอุตตรยาทิสายาเทวาเวลาพยาปชาอานิคาสุขีตานังพาริหารตุสภพท่าขีนายาทิสายาเทวาเวลาพยาปชา อันนี้ค่ะสุขีตานังปริหารันตุสเพปุระถิมายาโนทิสายาเทวะเวลาพะยาปัญชาอันนี้ค่ะสุขีตานังปริหารันตุสเพปัจฉิมายาโนทิสายาเทวะเวลาพะยาปัญชาอันนี้ค่ะสุขีตานังปริหารันตุสเพอุตรยาโนทิสายาเทวะเวลาพะยาปัญชาอันนี้ค่ะสุขีตานังปริหารันตุสเพปถ้าขี่นายาโนทิสายาเทวะเวลาพะยาปัญชาอันนี้ค่ะสุขีตานังปริหารันตุสเพเหตุที่มายาที่สายาเทวะเวลาพะยาปัญชาอันนี้ค่ะสุขีตานังปริหารันตุสเพอุปั ริมาญาติสายะาติว่าเวลาพยาบัญชาอานิคาสุขีตานังปริหารัตุสเพปุราถิมาญติสายามนุษาเวลาพยาบัญชาอานิคาสุขีตานังารีหารัตุสเพปฏิมาญติสายามนุษาเวลาพยาบัญชาอานิคสุขีตานังปรีหารระเอุตาตุาะอุติสายมนุษาเวลาพระยาบัญชาอานิคะสุขีตานังปริหารัตุสเพทัาขินญานที่สยาสยะ มนุษย์สาเวลาพยาประชานิขาสุขีตารังปริหารันตุสเพปุรัติมายาอนุทิสายามนุษย์สาเวลาพยาประชานิขาสุขีตารังปริหารันตุสเพปุราชีมายาอนุทิสายามนุษย์สาเวลาพยาประชานิขาสุขีตารังปริหารันตุสเพอุตระยานุทิสายามนุษย์สาเวลาพยาประชานิขาสุขีตารังปริหารันตุสเพทักขี่นายาอนุทิสายามนุษย์สาเวลาพยาประชานิขาสุขีตารังปริหารันตุสเพเหตุทิมายาทิสายามนุษย์สาเวลาพยาประชานิ นิฆาสุขีตานังปริหรารตูสะเพอุปริมายะทิสายะมนุษาเวลาพยาปชานิฆาสุคีตานังปริหรารตูสะเพปุรัติมายะทิสายวินิปติกาเวลาพยาปชานิฆาสุคีตานังปริหรารตูสะเพอปทิมายะทิสายวินิปติกาเวลาพยาปชานิฆาสุขีตานังปริหรารตูสะเพอุตรายะทิสายวินิปติกาเวลาพยาปชาอันิฆาสุขีตานังปริหรารตูสะเพทถ้าขีนายะทิสายวินิป ปฏิกาเวลาพระยาติประชาชนนี่ค่ะสุขีตานังพา,ารีห่างด้านตุด สัพเพหูราถิมายานุทิสยาวินิปติกาเวราพยาปชาอิคาสุขีตรังปาิหารัตุสัพเพปฏิมายานุทิสยาวินิปติกาเวราพยาปชาอนิคาสุขีตรังปริหารัตุสัพเพอุตระยานุทิสยาวินิปติกาเวราพยาปชาอนิคาสุขีตรังปาริหารัตุสัพเพหารยานุทิสยาวินิปติกาเวราพยาปชาอนิคาสุขีตรังปริหารตุสัพเพที่ามยาทิสายาวินิปติกาเวราพยาปชาอริคาสุขี สพเพอุปาริมายาติที่สายะาวินิประดับปาติกาเวราพิยาปชานิคาสุขีตานังปาริหาราตุอิมีอิเมหิทัาสหากาลิหิที่สาภาลนามเมตตาเจโตวิมุตติสพเพสังส,สัตตานังปีระนาวเชตวะอภีระนายะอุปาคาตังวัตเชตวะอนุปาคาเตนะสันตาปังวัตเชตวะอสันตาเีนะปาริยานานาวเทตวะอปาริยานาน,นะวิ วิเหสังว่าเชแต่ว่าวิเสวิเหสายาสัพเพส,สตาอเวริโนโหตุมาเวรีโนสุขีโนโหตุมาทุกขีนโนสุขีตัตตาโหตุมาทุกขีตัตตาติอิเมหิอัหาการัหิสัพเพสตาเมตายาติเมตตาตังรมังเจตยาติติเจโตสัพพะพะยาปะปาธาปะริยุดริยุด ฐานิฐานิหิมุตจตีติวิมุต,ติเมตตาจะเจตโตวิมุต,เต,ติตจเจติเมตตาเจตโตวิมุติเมตตารพระราหามามวิหาว่าราภาวนานิถติตาสาธุบทที่สิบเก้าทวราอุโยชนาคาถาทุขปตตาจจนิทุกขาพยาปตตาจจนิพยาสโสกปตตาจจนิโสพาโหตุส,ตสเพปิปานิโนเอเอตาภวตเอตาวาตาจามเหหิ สัมาตาตังมุญยาสัมปะัางสัพเท,เทวานุโมทันตุสัพพะสัมป,ปติจิธิยาธานางังท่าทันตุสัทายะ สีรังร่าขันตูสัพพธาภาวนาพิรตาโหตุข่าฉันตุเทวตาคาตาสเพพุธาพระปัตตาปจจกานันจะยังพระรังรหขันตานันจตทีนรักขังพมิสัพพโสสเพพุธาพระปัตตาปจจกานันจะยังพระรังรหาันตานันจตทีนารักขังพะมิสัพพโสสเพพุธาพระปัตตาปจจกานันจะยังพระรังรหันตานันจตทีนรักขังพะมิสัพพโสสเพพุธาพระปัตตาปจนันกานันจะ ยังพระังอรหันตานันจเตจนรักขันควานิสพพโสสพุทธาพระปัตาปเจกานันจยังพระังอรหันตานันจเตจน่รักขันความิสพพโสสเพุทธาพระปัตาปเจกานันจยังพระังอรหันตานันจเตจนะรักขันวิสพพโสสพุทธาพระปัตาปเจกานันจยังพระรังอรหันตานันจ เตชีนาละขังภะวิสสะพโสสะเพพุทธาพระราปตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนาละขังภะวิสสะพโสสะเพพุทธาพระราปตาปจีกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตชีนาละขังภะวิสสะพโส นะทุกด้วยนุภาพแห่งศาสตร์และธิฐานนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระราตรจด้วยการสายยายบทสวดมนต์พระสูตรพระบาริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวดดัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้านางคุญยพรนนิลแก้วขอให้พ้นจากภูมิภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้านางคุญยพรนนิลแก้วเจริญทั้งรังโลกและทานธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรโมทานานในการสวดมนต์และทับ และธรรมะาเหล่านี้เมื่อนโมทนาแล้ว,ว,วผมอนุพรให้แก่ข้าพเจ้านางคุณยพรนอยแก้วและครอบครัวข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปีตายยอดสี่ทีเนีนยยอดสีทีในเรื่องคูหกแปดจะหล่อจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยรูปภาพแห่งพาาระประิษตยงสาเร็จจติตทุประการด้วยเทินสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้ามันเกิดจากการสวดมนต์จเรจริญจิตภาวนาขอ,อน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลขอผลน,นี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์จเรจริญจิตภาวนาทุกท่านและขอจงโปรดจากราชภัย รัชภัยทางปวงโคจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จรุ่งเรืองในหน้าที่การงานชนะ,ะต่ออรปสัรคได้มาทาั้งหลายสมบูรณ์ด้วยทานาสารสมบัติบริวารสมบัติมีจิตมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในวิปัสสนากรรมฐานอันเกิดปัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุพตรพิธพร์ชัยทั้งสี่คืออายุวันนะสุขาภรรารเทินสาธุขออนุมโมทนาบุญกับครอบครัวยอดสิทธิทุกท่าน อิมีนาบุญญากรรมีนะข้าพเจ้านางปุญญาพรนุ่นแก้วได้ทําบุญด้วยการสวดมนต์และนั่งสมาธิขอถวายบญนี้แก่เฮวดาที่ปกปักรักษาประจําตัวข้าพเจ้าขอถวายบุญนี้ให้แก่มีดานมารดาข้าพเจ้าที่ร่วงลับไปแล้วนางฉลองมาชมในทางหยดมาชมนายเทิดศักด์มาชมนายฉลองมาชมนางอมพรนุ่นแก้วนายชายโยนุ่นแก้วนายบุญยอมนุ่นแก้วแะยาติโดโหดที่กำชังข่ายของข้าพเจ้า ได้ขอถาวายบุญนี้ให้แก่วัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งเครื่องขึ้นมาขอถาวายบุญนี้ให้แก่ครูบาอาจารย์อดีตชาติและปัจจุบันชาติขอถาวายบุญนี้ให้แก่เจ้าที่เจ้าทางสีปบ้าน,นอีกเดือนไม่ไเ้ขที่51-4144 51-4133 41-3133ได้ 44, 43, ขออุโมทนาบุญนี้ให้แก่ญาติพี่น้องที่ล่วงบรรพบรุษที่ร่วงรับไปแล้ว และอุทิศบุญนี้ให้แก่บุคคลใดก็ตามที่พระข้าเจ้าเคยร่วงเกินไว้ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีทั้งทางกายก็ดีวาจาก็ดีใจก็ดีขอให้ท่านมารับบุญนี้และขอให้เราเลิกแล้วต่อกันด้วยเทินสาธุใชยสุดนี้ขอให้อดมินทุกท่านจะมีแต่ความสุขในทุกๆวันนะคะสาธุ